เฮ้ย Hello ทำอะไรคะ Ooh, you like daddy cuddle. You like daddy cuddle. สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ พบกับตูมตามแล้วก็น้องดีน่านะคะ จากช่องชะนีสีแทนนะคะ วันนี้ตามพาน้องดีน่ามาทำคลิปเกี่ยวกับอาการของเด็กทารกนะคะ 3 เดือนนะคะ ว่าน้องมีพัฒนาการอะไรบ้างนะคะ ดีน่าสวัสดีค่ะก่อนแล้ว <laughs> ตอนนี้น้องดีน่า 4 เดือนแล้วค่ะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นพัฒนาการของเด็ก 3 เดือนนะว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ ก่อนจะไปฟังก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ 3 เดือนของน้องดีน่านะคะเขาก็มองได้มากกว่าเดิมแล้วตอนนี้เขาสบตาเราแล้วก็เวลาเราทำอะไรเขาก็จะโฟกัสมองสิ่งไหนเขาก็จะเลือกมองสิ่งนั้น แล้วเขาก็จะจ้องได้นานกว่าปกติค่ะนานกว่าเดิมเนาะแล้วก็เขาสามารถที่จะหันคอค่ะ หันซ้ายหันขวาหันได้ประมาณ 180 องศาแล้วค่ะตอนนี้ You turn your head now. Yeah. Yeah. <laughs> แล้วก็เขาแบบเขามีพัฒนาการในการกำมือค่ะ เวลาที่เขาดึงผมตามนะเขาดึงผมนะเขาก็จะกำแน่นเลยค่ะ หรือว่าอะไรที่อยู่ข้างๆเขาถ้าเขากำเหมือนกับกำผ้านี่เขาก็จะตอนที่ดูดนมเขาก็จะกำแน่นเลยค่ะเขาก็จะใช้นิ้วมือได้มากกว่าเดิมนะคะตอนนี้เนาะแล้วก็อะไรอีกคะตอนนี้ แล้วก็เขาก็จะจ้อมากกว่าเดิมค่ะ ก็จะพูดได้มากกว่าเดิมนะ เมื่อก่อนก็จะแบบพูดได้แบบเอาไอ้นิดหน่อยนะ แต่หลังๆนี่คือมาเป็นแบบรัวเลยค่ะ เป็นประโยคยาวๆ เหมือนกับบ่นแบบเอาอะไรอย่างเงี้ย คุยเขาพยายามที่จะคุยกับเราแบบเวลาเป็นประโยคยาวๆก็จะคุยได้มากกว่าเดิมอะค่ะ แต่ก็เป็นภาษาของเขานะคะ ภาษา3เดือน ใช่ไหมคะ แล้วก็จะชอบให้เล่นด้วยค่ะ เวลาที่เล่นด้วยก็จะยิ้มอารมณ์ดีใช่ไหมคะ หนูชอบให้หม่ามี้เล่นด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ Yeah, yeah, yeah. ชอบให้เล่นด้วยค่ะ แล้วก็เวลาที่ให้เล่นของเล่นหรือว่าเอาของเล่นมาล่อ ก็ได้แค่แป๊บเดียวไม่เกิน1-2 นาทีน้องก็จะเบื่อแล้ว แต่เขาก็จะอยาก ถ้าเกิดว่าให้เล่นด้วยกับเขานี่เขาจะอยู่ได้นานค่ะเขาแบบชอบให้หม่ามี้เล่นด้วย ใช่ไหมคะ ให้หม่ามี้ daddy เล่นด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วก็พัฒนาการเนี่ยเขาก็จะแบบขยับตัวแบบน้องยังพลิกไม่ได้นะคะ ยังพลิกซ้ายพลิกขวาไม่ได้ แต่ว่าเขาเวลาที่จะอุ้มเขานะ พอบอกหนึ่งสองสามเขาก็จะยก เขาก็จะยกตัวเองขึ้นแบบเขารู้ว่ามัมมี่จะยกเขาอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนตอนที่เปลี่ยนแพมเพิร์สเหมือนกัน เวลาที่จะให้เขายกตามจะให้เขายกตูดอยากจะให้เขายกโต๊ะก้นนะคะ เขาพอนับ1 2 3เขาก็จะขยับก้นแล้วก็ยกก้นเองเลยใช่ไหมคะ ช่วยมัมมี่ใช่ไหมคะ <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกคะตอนนี้นะคะ ก็ยิ้มเก่งมากกว่าเดิมแล้วค่ะ ถ้ามัมมี่ daddy หยอกอะไรเขาก็จะ ยิ้มเก่งมากกว่าเดิมแล้วใช่ไหมคะ เกือบจะหัวเราะแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงหัวเราะแต่ยังแบบยิ้ม ยิ้มใหญ่เลยใช่ไหมคะ ยิ้มเก่งขึ้นแล้วก็พยายามที่จะดูดมือค่ะ พยายามเอามือเข้าปาก เอานิ้วโป้ง แต่ตามก็จะปัดออกนะคะ ปัดออก แล้วก็ลองใช้ดัมมี่กับเขาให้เอาเข้าปากเขาแล้วเขาก็พ่นออกค่ะ เขาไม่ยอมไม่เอาดัมมี่เลยก็เลย พยายามหาอะไรเข้าปาก แต่ตามก็พยายามที่จะปัดออก เขาก็ลืมไปค่ะ นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะคะ เย้ แสดงว่าเดี๋ยวสักพักเขาก็จะเริ่มจะกินได้แล้วใช่ไหมคะ เริ่มที่จะอยาก กินอาหารแล้วใช่ไหมคะ เร็วๆนี้ก็จะให้กินอาหารแล้วค่ะ ลองไปนิดหน่อย เมื่อตอน ไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วก็ น้องก็ยังแบบกินนิดหน่อยคายออกมากกว่าค่ะ เพราะว่ายังอ่อนอยู่เนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอีกสักอาทิตย์หนึ่งตามก็จะให้ลองอาหารแล้วค่ะ แล้วก็มีอะไรคะเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเขาก็จะขยับตัวที่จะ ดันตัวเองขึ้น one two three โอ้ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ เขาก็จะ ตอนนี้ก็อยากที่จะมองสิ่งรอบๆตัวนะคะ ว่าเราทำอะไรมีอะไรเนี่ย เขาก็อยากจะให้อุ้มอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ พาเดินดูหรือว่านั่งแล้วก็จะดูของ รอบตัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะตอนนี้ ชันคอค่ะ น้องก็ชันคอได้แต่ว่าไม่ได้นานเหมือนคนอื่นเขาค่ะ ชันได้เพราะว่าน้องยังหนักหัวอยู่ <laughs> ดีน่าหัวโตแล้วก็หัวหนักมากค่ะ ก็ยังโยกเยกโยกเยกตามภาษาเขานะคะ ได้ไม่นานก็ร้องนะคะ แต่ก็ฝึกวันละ 1-2 นาทีทุกวันค่ะ เช้าแล้วก็เย็นเนาะฝึกให้เขาชันคอค่ะ แล้วก็ตามก็จับคว่ำเหมือนเดิมค่ะ ให้เขา ชันคอแล้วก็หัดให้เขาพลิกค่ะ แต่ยังพลิกไม่ได้ต้องช่วยอยู่ตอนนี้ คาดว่าอีก ซ้อมไปเรื่อยๆ คาดว่าเดือนหน้าอีกไม่นานก็คงจะพลิกตัวได้นะคะ ก็ไม่รีบร้อนนะคะ เพราะว่า น้องก็พัฒนาการแตกต่างกันเนาะ แล้วมีอะไรอีกคะ เดี๋ยวนี้มีอะไรอีกไหม แล้วทีนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าเวลาที่แพมเพิร์สเวลาที่ก้นเขาแฉะนะ น้องก็จะงอแง ถ้าเกิดว่าก้นเปียก น้องดีน่าก็จะงอแงค่ะ จะร้องอยากให้เปลี่ยนก้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าก้นเลอะอึเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าอึ แล้วเขาจะเงียบกิ๊บเลยค่ะ ปากเขาจะจู คือแบบว่าเงียบกิ๊บเลยเหมือนคนทำความผิดเลยค่ะ ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงหายใจนะ คือน้องก็ไม่ชอบให้ทั้งก้นเลอะแล้วก็ก้นเปียกนะคะ ก็ต้องรีบเปลี่ยนนะคะ โอเค แล้วก็ช่วงนี้น้องก็กินนม ไม่กินนมไม่เก่งเหมือนรอบเหมือนตอนเดือนแล้วก็2เดือนแรกนะคะ ก็จะดื่มนมน้อยลงกว่าเดิม เพราะว่าน้องก็จะชอบดื่มน้ำด้วย ชอบดื่มน้ำมากกว่าค่ะ แล้วก็ตามก็เริ่มให้เขาดูดน้ำส้มค่ะ เขาก็ชอบนะ ก็ตอนนี้ก็มีทั้งนมแล้วก็มีน้ำเปล่าแล้วก็มีน้ำส้มค่ะ ใน3เดือนที่ตามหัดให้เขาดื่มนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้ค่ะ นี่แหละ ก็อยากจะเล่นตอนนี้ก็มองสายไมค์นะคะ Look at this <laughs> มองสายไมค์ค่ะ จะเอาสายไมค์ค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นะคะ <laughs> อุ้ยหนักมากเลยค่ะ แล้วก็หนูตัวหนักมากเลยค่ะ ดูสิคะ ดูหนูสิคะ โอเค ไปละ เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปพัฒนาการของเด็ก4เดือนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนจะลุกขึ้นนั่งเองนะคะ โอเค ลาก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> You gonna sit up จะนั่งเหรอคะลูก จะลุกขึ้นนั่งเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะนั่งเอง จะลุกขึ้นนั่ง เอา one two three วายบ๊ายบาย Hello ทำอะไรคะ Ooh, you like daddy cuddle. You like daddy cuddle. ฮะ ฮะทำอะไรคะ?